หอยก็บ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชมช่องภูผ่องยาพา family นะคะ ยาพาทำอะไรกิน
โอ้ยสิ
โอ้คือได้มดแดง
ต้มหอย ก้อยมดแดง
คือได้มดแดง
อืม
เออคือได้แค่มดแดง
กะ กะอ่อนมันไปแย่บ่แต่ว่าเลือกแม่มัน
ยีหลาเหยียบถุง
แม่มัน
โอ้ยเค็ดแขว
อันนี้โอ้ย เนี่ยนะ
กินหมกม่วงมา
แม่หมูแดง
อืม ปาด
ออมหอย
ฝีมือปะอ่อนเด้อค่ะนี่ไปแย่ไข่มดแดงมาได้หลายเติบ
อืม ออมหอยก้อยมดแดงเพิ่นว่าเออถึงก้อย
เอาสิก้อยเนาะ ยาพาสิเฮ็ดเมนูหยัง
เมนูออมหอย
อมหอย
อืม
อมหอยนะคะ วันนี้นะคะ ครัวเราลุกมาก ต่อยตูดเรียบร้อย หอยจุ๊บ นี่เด้อค่ะ ให้เบะโซฝีมือ
อืม แล้วมันโอ้ยไข่อ่อนนะคะ
ให้บอกให้เฮ็ดแซ่บ
เรามันก็ได้มาหอย
แม่ นี่ได้แม่ นี่ก็ได้
เออ
เอาอย่ามาวนไม่ลูกออกไปออกไปลูกออกไปออกไป
อย่าออกคากหลายมันบ่แซ่บมันบ่มีความสม
เออขอยก็ว่างสั่น
บ่
พอแล้ว
แหละแม่อุตส่าห์ว่าอยากเป็นสมแน่
พอก้อยแล้ว
บ่แล้วก็เลือกขี้เหงื่อขี้ยุ
นะ
บ่เอาไอ้เบะแล้วเลือกขี้เหงื่อเออเลือกเลือกออกเลือกออก
หั่นแหละไทยตาดีอืม เอาสิอันนี้
เดี๋ยวเขาจะไปเก็บผักให้
เอาไปเลย
เขาอีเสริมก่อน
เดี๋ยวค่อยเลือกก่อนนั่นก็ได้
ตั้งคักแล้ว
พินตาจอยเดี๋ยวบอกหอย
ว่าเขาจะว่าอ้วนอยู่เด้
บ่จอยบ่อ้วนบ่
อันนี้ก็ได้ว่า
ต่อยยากยากมันเหลี่ยมหลาย
หอยเหลี่ยม
หอยเหลี่ยมเออ ข่อยฟันถิ่มหลายหน่วยอยู่เด้
อืม
มันต่อยบ่ได้นะ
บ่ได้ยินแต่เพิ่นว่า
ตามบักพริกใส่หรอบ่ ตามใส่กับข้าวเบื่อเลยบ่
ตำไปแล้วเออ เอาไปเดี๋ยวเขาไป
พริกใส่กับข้าวเบื่อ
ข้าวเดียวแกมาห้อย ของไม่มีเหลือ
ของบ่เลือดบ่มีเลือด
อืมเครื่องเครื่องร้อนจอย
อืม
อยากไปต่อยกดนะมันก็
ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปึ๊บ
อืมออม ออมหอยสลิงเลย
เออใส่ลงแล้ว
ไม่กินละออมไปอยู่มาว่า
สามสี่หน่วยหนึ่งก็เลย
แซ่บหลายได้หลาย
ต่อยใส่เลยหอยเชอรี่ก็ได้
ว่าเป็น
พอกระเทินเอาไว้กับเนา
ดอกอะไร
แม่น
เออ เขาก็ขึ้นแซ่บ
โพดเนาะแต่แค่นี่เนาะถ้ายาวกว่านี้ก็สิลามเอาไปเบิดเนาะ
อืม
หกคัก
อืม
แต่แค่ยายพา
ของหลายเนาะ เลย ดังฟืน ก็คือเตาแก๊สเนาะ แม่นอีหยังมาอื้อบ่อันนั้นก็ได้พัน
มาอื้อเออขอปาดมา แบ่งกับหมูคนละครึ่ง เขาจะเอาให้
อืมเสร็จมันจะเอาไอ้เลือดใส่
จองไปเสียจอง
จัก
อ่ะ
มันหายากเลยอันตัวนี้ มันดูสีบ่ให้ยังไง มันสิบ่มี มันอยู่คนละอยู่หมอคนละ
ยังไม่ได้ล่างเลยน่ะพระอีตู
ไปล่างเขาให้ล่างหน่อยแม่
นี่ดี
แล้วมีหม้อน้ำอยู่เออล่างเลยล่างเองเลย
ไอ้จูฮัดกงบ่
โอ้ยสะพังเลย เดี๋ยวจะไปตัดมาให้ขายเด้อมืออื่นเด้อ
นั่นล่ะสิถามมันเถ่า
อืมอืมอืม
ไปให้นางไก่ ขายดีพักไอ้จู
อืมสะพังเลยกำลังใส่แกงพอดี
กลับมาหา
ใส่ใบชะพูนะคะผักอีเลิศนะคะกับผงนัวลงไปแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นจังซี่แล้วค่ะพี่น้อง
พุ่นก้อยมะแดง
ปลาอ่อนอันส้มฝีมือก้อยไข่หมดนะคะ
เออเออเอออันนี้มันสุก มันปวดมันบ่ปวดเลย
ยาผ้ากับแกงหอย สุกแล้วบอ
นั่งนั่งนั่ง ไปคือลูกดีนี่มันคือยังดีที่สุด
มันคือบัวฟดสะเนาะ
จับ โคตรทางเดียวหน่อยหน่อย
ไฟคือลูกบึมบึม
อืม ว่างตรง โคตรกระชิชิม
ซีมล่ะ บ่ฟดกับสีซีมแล้ววะ เป็นจังไดเบะ เป็นจังได
จ้า
ใส่เกลือลงไปนะคะมันจืดนะคะ
อย่าง
ผงชูรสใส่หรือบ่
ไปแล้ว
ใส่น้ำใส่น้ำปลาอีก
ปลาจะอีก ติดแล้ววันนี้
เรียบร้อยนะคะ
อาจจะว่าแกงหอย จะแกงหอยมันจ่อย
ไม่ต้องแกงนานนะคะ
อืมมันบ่มีเลือดอะเจ้า
มันสิจ้อยมันว่าบ่แม่
ไม่ต้องแกงนานเพราะว่าอะไรคะเด้ผ่าจับเบะ
นี่คือได้ละอันนี้จับ ไปนี่บอก
เออ ไม่ต้องแกงนานเพราะว่าหัวมันจะจ่อยนะคะหัวมันจะเล็กนะคะ
เออ
เรียบร้อย
มันมีเลือดต้องมีเลือด
หน้าตาดีมาก
อืม หอยจืด
อันปูพองมักสดน้ำยาพาเลยใส่น้ำหลายๆ
อืม นั่นล่ะ เอาอีกก่อนชิมดู
ซิมอีกแล้วเอ๊ะ
แม่เจ้าใส่สู้รถให้ข่อยหรอบ่
เรียบร้อยพร้อมกันนะคะ
อืม
ก้อยไข่มดแดงปอนกันแล้วเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟไปค่ะเอฟซี
อืมแซ่บแล้วบัด
ไปกินข้าวนำกันค่ะ
อืม
มื้อเย็นของเรา
โอ้ยหอมกะหรี่
เออ จิ้มเอาจูบบ่ได้ดอกมันอันใหญ่ พอกระเทือนไปเออ
แซ่บก็ไม่กินละออมไปวัดมันขึ้น ถ้ากัน
จูบประสาทบ่
แซ่บหลายอยู่จะได้พระเขา
มาจ้า เอฟ ซี พร้อมทานนะคะ
มากินมากล้วยเพื่อปีใหม่
เขาเที่ยง ปู่พองว่าเขาเที่ยง
อืมข้าวเที่ยงเลยอันนั้นข้าวเที่ยง
ว่า
เอาเอาไปทั้งพุ่น
ว่าจะกินมันอุ่นหรอ
เบะเอาไปไว้ทั้งพุ่น กินแล้วจัง
มันเป็นกลางเพราะว่าจะกินแล้วมันเบิดหมดโอ้ย
มีพิซซ่ามาฝากด้วยวันนี้
เป็นต้อง เป็นนั่นมันแข็ง
เบิงเบิงพักเป็นงวนเป็นงวน
กินเลยสองหน่วย
พัก
อ๋อมันเย็นแห้งบ่
ก้อยไข่มดนะ
มันเย็นแห้งบ่
มันเป็นน้ำแข็ง
ก้อยไข่มด
อืม
แจ่วปลาร้านะคะ อ่อมหอยนะคะ
ก็ใส่มะแดง
อืม ก้อยไข่มดแดง ก้อยไข่มดแดง
ไข่อันก็ได้
ยังไม่ปลาตู้เย็นใครมันจืดมัน เพราะว่าจะกินบ่กล้ากินเลยมันคัดคอแห้ง ไข่กับแกงใหม่โอ้ยผิด นึกว่าเจ้าของคัดคอไปบ่ได้
เด้อ เอฟ ซี เอ้ย กินข้าวกับ
เดี๋ยว
ก้อยไข่มดแดง แซ่บหลาย
มันคือจะแสบแล้ว
เด้
แม่อยากใส่หมกพริกหลายอยู่ อ่ะ
เผ็ดบ่ โพเผ็ดบ่
แกงฮอตก้อย ไข่มดแดง
อยู่
แต่เขาหลายๆยังบ่เผ็ดเด้อโพเด้อ อีโพว่าโพพอดีอยู่ว่าซั่น
เผ็ดก็เศร้า
อืม ก้อยไข่มดแดง
ใส่ไปเลือดหน่อยคุณโ
น่า
มันยุบไง
มันกินผัก
อีเบะเราเก็บหน่อยบ่เบะพระอีเลิศ บ่เห็นหงบ่ พระอีเลิศหน่อยโพดโพดว่า
แบบแล้วสดน้ำต้มต้น
ผักสลัดแก้วเนี่ย นี่ล่ะ ร้อนให้ไก่กินเบิดเป็นแบง
อืม นี่เลย
ไก่มันกินดีนะ
อืม